Somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I.
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วกับครูบีนะคะครูบีสุดสวยนะคะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเนื้อหาที่ครูบีบอกให้เด็กๆทำว่าทำหน้าที่1กับหน้าที่2ที่เป็นสรุปลงในสมุดใช่ไหมคะแต่ว่าครูเห็นว่าเนื้อหามันก็สรุปมาให้อยู่แล้วเนาะก็น่าจะต้องจดทั้งหมดใส่สมุดคราวนี้วันนี้ครูก็จะมาอธิบายในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดให้หนูได้ฟังกันเผื่อว่าบางคนอ่านไม่เข้าใจนะคะในบทนี้เราเรียกว่า chapter 1 นะคะ chapter 1 ก็คือบทที่1 บทที่1 เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรดูซิอ่านได้ไหมเรื่อง countable noun กับเรื่อง uncountable noun หนูอาจจะงงว่าเอ๊ะครูคะ countable noun กับ uncountable noun คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันค่ะในเนื้อหาของเราเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง countable noun ก่อนขอย่อลงมาหน่อยนะ countable noun ของเราเนี่ยค่ะ countable noun count แปลว่านับมาดูคำว่า countable ก่อน countable count แปลว่านับแล้ว able แปลว่าสามารถค่ะฉะนั้นแปลรวมกันก็จะแปลว่าสามารถนับได้ใช่ไหมคะสามารถนับอะไรได้ noun ค่ะ noun คือคำนามฉะนั้นแปลรวมกันก็จะแปลว่าคำนามที่สามารถเป็นยังไงได้แปลรวมกันก็จะแปลว่าคำนามที่สามารถนับได้ค่ะคำนามที่สามารถนับได้จะมีอยู่2แบบนี่ตามที่เขาเขียนสรุปให้เลยมีอยู่2รูปคือคำนามเอกพจน์หรือเรียกอย่างอีกอย่างหนึ่งว่า singular noun singular noun ในภาษาอังกฤษในวงเล็บเนี่ยค่ะ singular noun นี่ singular noun และคำนามพหูพจน์เอ๊ะครูบีคะหนูเริ่มคุ้นๆแล้วค่ะคำนามเอกพจน์คำนามพหูพจน์เราลองมาดูกันนี่คำนามพหูพจน์เรียกอีกอย่างว่า plural noun ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า plural noun ครูคะเอกพจน์หนูไม่ค่อยคุ้นค่ะแต่พหูพจน์ครูบีเคยบอกไว้ค่ะคำว่าหูค่ะหนูนึกถึงหูหูมีกี่ข้างคะหูมีสองหูนะคะสองหูใช่ไหมคะหูซ้ายและหูขวานะคะหูซ้ายและหูขวามีสองหูแสดงว่าต้องเป็นพหูพจน์มีมากกว่าสองแสดงว่าพหูพจน์มีมากกว่าสองเอกพจน์ค่ะเอกก็ต้องเป็นแค่หนึ่งเดียวค่ะหนึ่งเดียวไม่เป็นไรยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันเรามาพูดถึงคำนามเอกพจน์ค่ะ คำนามเอกพจน์เขาบอกว่าคำนามเอกพจน์คือคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียว โดยมี a กับ an a กับ an คือตรงนี้ a กับ an หรือเราเรียกว่า a กับ an ใช่ไหมคะ a กับ an a หรือว่า a แล้วก็ an เมื่อพูดถึงคำนามทั่วๆไป คำนามทั่วไปยังไง คำนามที่เราไม่ได้เรียกเฉพาะใครอะค่ะ อย่างเช่น คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ แล้วอะไรอีก สถานที่ ที่เราทั่วๆไป สถานที่ อย่างเช่นว่า a pencil a ruler อย่างเงี้ยค่ะ a cat a dog ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการพูดถึงเฉพาะเจาะจงไปว่า ดินสอแท่งนั้น อย่างเงี้ยนะคะ ดินสอแท่งนั้นเราจะเอา the นำหน้าค่ะ เช่นคำว่า the pencil จากตอนแรกเราพูด a pencil ใช่ไหมคะ a pencil อาจจะหมายถึงดินสอด้ามไหนก็ได้ที่มันอยู่ด้ามเดียวอะอาจจะดินสอด้ามที่อยู่บนโต๊ะนั้น หรือว่าดินสอที่อยู่ในมือหนูหนึ่งด้ามอะไรอย่างนี้ แต่พอเราพูดถึง the pencil ปุ๊บ เขาจะรู้เลยว่าเราอะหมายถึงดินสอด้ามนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ the ruler the woman ผู้หญิงคนนั้นน่ะ คนที่ยืนอยู่ตรงเสาไฟน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเฉพาะเจาะจง เราจะใส่ the คำนี้อ่านว่า the ครูลืมเขียนคำอ่านไป คำนี้อ่านว่า the จะใช้กับคำที่มันเฉพาะเจาะจง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ นี่ ตัวอย่างประโยค example ในกรอบสีม่วงๆ ทุกคนเห็นไหมคะ เรามาดูในกรอบสีม่วงๆกัน นี่ I'm going to the cinema. I'm going to the cinema นี่ I'm going to the cinema ทำไมถึงใช้ the คะ เพราะว่าเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะไปที่โรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ฉันกำลังจะไป going to แปลว่าจะ ฉันกำลังจะไป ไปที่ไหน ไปที่ cinema ค่ะ กับตัวอย่างที่สองค่ะ Jane wants a new bag. เจนอยากได้กระเป๋าใหม่ค่ะ want แปลว่าอยากได้หรือแปลว่าต้องการนะคะคำนี้ want เติม s เพราะว่าประธานคนคนเดียว อันนี้ช่างมันก่อน Jane wants a new bag. เจนอยากได้กระเป๋าใหม่ แต่เจนไม่ได้บอกว่าอยากได้กระเป๋าใบไหนใช่ไหมคะ แต่เขาแค่อยากได้กระเป๋าใบใหม่ ก็เลยใช้คำว่า a แต่ถ้าเรารู้ว่าเจนอยากได้กระเป๋าใหม่ที่เป็นใบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเปลี่ยนจาก a เป็น the โอเคเนาะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ มาดูตรงโน้ตค่ะ เห็นในกรอบสี่เหลี่ยมข้างๆไหมคะ กรอบสี่เหลี่ยมข้างๆ เดี๋ยวครูทำให้ดูนี่ ตรงโน้ตตรงนี้ค่ะ โน้ตตรงนี้เขาบอกว่าเอกพจน์ เอกเท่ากับ1เห็นไหม เหมือนของครูเลย เอกเท่ากับ1พหูพจน์ หูมีสองข้าง ฉะนั้นพหูพจน์ก็ต้องมี2ขึ้นไปใช่ไหมคะ มาดูกันต่อ เมื่อกี้เราจบคำนามเอกพจน์ไปแล้ว มาดูคำนามพหูพจน์ของเรากันบ้างค่ะ คำนามพหูพจน์คืออะไร ให้นักเรียนลองอ่านดูสักแป๊บหนึ่งสิ คำนามพหูพจน์คืออะไร โอเค คำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีมากกว่า หนูขีดคำว่ามากไว้ลูกขีดเส้นใต้ไว้เลยก็ได้ว่า มันต้องมีมากกว่าเท่าไหร่ มีมากกว่าหนึ่งสิ่ง ฉะนั้นอันเดียวไม่ได้เรียกว่าเอกพจน์นะคะ และมักไม่มี article article คืออะไรคะครูคะคำมันเริ่มยากแล้วค่ะ ไม่มี article คือนี่ค่ะ ไม่มี a กับ an ค่ะ ไม่มี a an นำหน้า เมื่อกล่าวลอยๆ จะเติมอะไร มักจะเติม ses ลงท้ายค่ะ มักจะเติม ses ลงท้าย อ่ะ ฟังใหม่นะ คำนามพหูพจน์ คืออะไร คำนามพหูพจน์คือคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งอย่าง สองอย่างสามอย่างร้อยอย่างพันอย่างก็ได้ค่ะ เป็นคำนามพหูพจน์ แล้วจะไม่มี a กับ an นำหน้าค่ะ ไม่มี a an หรือ a an นำหน้า แต่จะเติมอะไร จะเติม s es ต่อท้ายค่ะ เติม s es ต่อท้าย มาดูตัวอย่างของเรากัน ต่อท้ายอันไหน หนูต้องดูนะ ต่อท้ายคำนาม จำได้ไหมคำนามคืออะไร คำนามคือคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างของเรากัน เขาบอกว่า เช่น Chairs are mostly made of wood ดูตัวอย่างนะ Chairs are mostly made of wood Chairs หมายถึงอะไร ดูประโยค ดูคำแปลข้างล่างท้ายๆก็ได้ Chairs คืออะไรคะ Chairs คือเก้าอี้ ถ้าเป็นแค่ chair จะ chair เก้าอี้หนึ่งตัว แต่เผอิญว่าเก้าอี้มันหลายตัวก็เลยเติมอะไรต่อท้าย เติม s ต่อท้าย พอหลายตัวเสร็จเราต้องใช้ are ค่ะ ใช้ are ใช้ is ไม่ได้แล้วต้องใช้ are Chair are mostly made of wood เก้าอี้ส่วนใหญ่ทำมาจากไม้ใช่ไหมคะเราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเก้าอี้ตัวไหนก็ยังไม่ต้องมี the นำหน้า เสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าพหูพจน์มี the นำหน้า ถ้ามี the นำหน้าแสดงว่าชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะหรือเฉพาะเจาะจงใช่ไหม ถ้ามี the นำหน้าแปลว่าชี้เฉพาะเจาะจง เช่น The books on the table were torn were torn นะคะThe books หมายถึงหนังสือใช่ไหม หนังสือ หนังสือตรงไหนด้วย เนี่ย the books ทำไมถึงมี the เดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน the books book เติม s แสดงว่าหนังสือหลายเล่ม on the table on the table คือตรงไหนคะ อยู่บนโต๊ะ เห็นไหม หนังสือที่อยู่ที่พื้นได้ไหม ไม่ได้ เพราะเขาเฉพาะเจาะจงไปว่า on the table แล้วคือต้องอยู่บนโต๊ะ ต้องอยู่บนโต๊ะเท่านั้นค่ะ หนังสือที่อยู่บนโต๊ะเท่านั้น เสร็จแล้วเป็นยังไง were torn ถูกฉีกค่ะ torn แปลว่าฉีกนะคะ เอ๊ะ ฉีกค่ะ Torn แปลว่าฉีกเสร็จ เห็นไหม เราจะรู้แล้วว่าหนังสือเล่มที่อยู่บนโต๊ะมันถูกฉีก มันไม่ใช่หนังสือที่อยู่ที่พื้น หนังสือที่อยู่ที่เก้าอี้ แต่เป็นหนังสือที่อยู่บนโต๊ะถูกฉีก มันเฉพาะเจาะจง มันก็เลยต้องมีคำว่า the ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I like bananas ฉันชอบอะไร ฉันชอบกล้วยค่ะ เวลาหนูชอบ หนูชอบกล้วยอันเดียวไหม หนูชอบกล้วยผลเนี้ยค่ะ ผลอื่นหนูไม่ชอบค่ะ หนูชอบกินผลนี้ผลเดียว ถ้าไม่มีผลนี้แล้วหนูก็ไม่ชอบแล้ว มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราชอบกินกล้วยหรือเราชอบกล้วย กล้วยก็หลายๆผล เราไม่ได้ชอบผลเดียว ก็เลยเติม s ต่อท้าย ตัวอย่างอีกประโยคนึงจะเป็นการเฉพาะเจาะจงว่า the pencils เติม s ต่อท้าย are on the table ดินสออยู่บนโต๊ะ ดินสออยู่บนโต๊ะ ก็แสดงว่าเราต้องมองไปที่บนโต๊ะใช่ไหม มันจะมีดินสออยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไปมองที่เก้าอี้ก็ไม่ได้ เพราะประโยคมันเฉพาะไปว่าดินสอที่อยู่บนโต๊ะ โอเค อันนี้ก็คือจบส่วนของหน้าที่1นะคะ เราไปดูหน้าที่2กัน ไม่รู้เด็กๆทันไหม ไปดูหน้าที่2กันค่ะ หน้าแรกเราพูดถึงเรื่อง countable noun ใช่ไหม หน้าที่2เราจะพูดถึงเรื่อง uncountable noun ค่ะ uncountable noun un มาดูแยกเป็นคำๆเหมือนเดิมค่ะ un ในที่นี้แปลว่าไม่ค่ะ มองเห็นไหมเนาะ un แปลว่าไม่ เมื่อกี้ count แปลว่าอะไรนะ แปลว่านับ ใช่ค่ะ able แปลว่าสามารถ ฉะนั้นรวมกันแปลว่าไม่สามารถนับ ไม่สามารถนับอะไรได้ noun คือคำนามค่ะ ฉะนั้นแปลรวมกันก็คือไม่สามารถนับคำนามได้ หรือคำนามนับไม่ได้ เป็นแบบนี้เลย นามนับไม่ได้ ก็จะเรียกสั้นๆแบบนี้ นามประเภทนี้คือยังไง หนูลองอ่านดูสิ นามประเภทนี้มักเป็นคำนามที่หมายถึงสิ่งที่เป็นเนื้อเดียวกัน อุ๊ย ครูขีดเส้นไม่ตรง หมายถึงสิ่งที่เป็นเนื้อเดียวกัน หรือจับต้องไม่ได้ จับ โอ้ ขีดไม่ตรงอีกแล้ว จับต้องไม่ได้ ไม่มีการเติม an ยกเว้นกรณีเฉพาะเจาะจง เราจะใช้ the นำหน้า คือยังไง ก็คือสิ่งที่หนูดูแล้ว มันเหมือนเอามากองรวมกัน มันก็คืออย่างเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จับต้องไม่ได้ จะไม่มีการเติม r n a n ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเฉพาะเจาะจงเราถึงจะใช้ the ไอ้สองตัวเนี้ยไม่ใช้แน่นอน แต่ถ้ามันเจาะจงเรายังจะใช้ the นำหน้าอยู่ และเป็นรูป อันนี้สำคัญมากๆเลย เป็นรูปเอกพจน์เสมอ เป็นรูปเอกพจน์เสมอ ถ้าหนูขีดเส้นใต้ได้นะ หนูขีดเส้นใต้ของหนูไว้ด้วยว่าเป็นรูปเอกพจน์เสมอ เอกพจน์คืออะไร มีหนึ่งเดียว ครูเขียนตรงไหนดีอ่ะตรงนี้นะ เอกพจน์คือ มี โอ้ยมอม้าไม่สวย มีแค่หนึ่งเดียว จะเป็นแค่หนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นหนึ่งอันเสมอ เช่นอะไร the milk milk แปลว่าอะไรคะ นม ใช่ไหมคะ นมอ่ะ The milk in that glass expired ก็คือนมในแก้วนั้นหมดอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นม หนูมองว่ามันเป็นชิ้นเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่นมหนึ่งหยดสองหยดสามหยด นมที่อยู่ในแก้วนั้น นมที่อยู่ในแก้วนั้นหมดอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ดูต่อตัวอย่างของเรา ฉัน อ่ะ I want some bread I want some bread bread คือ อะไร ลองเดาซิ bread คืออะไร ดูจากความหมายด้านล่าง bread คือขนมปังค่ะ ขนมปังหนูนับได้ไหมลูก ถ้าเราเป็นก้อน ขนมปังเป็นก้อนนับได้ แต่ถ้าพูดโดยรวมถึงขนมปังไปเลยจะนับไม่ได้ค่ะ ฉันอยากได้ขนมปัง I want some bread เห็นไหมว่าเขาไม่ได้ใช้ a ใช้ an เขาไม่ได้ใช้ a ใช้ an แต่เขาใช้คำว่า some แทน โอเคเนาะ ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ The soup the soup เราเรียนแล้วป.5 ป.6 เรียนกันแล้ว ซุปหมายถึงน้ำซุปใช่ไหมคะ The soup in red cup ทำไมข้อนี้ถึงเฉพาะเจาะจง เพราะเขาบอกว่า the soup ที่มันอยู่ที่ไหน red cup ค่ะ ถ้วยสีอะไร ถ้วยสีแดง ซุปที่อยู่ในถ้วยสีแดง is mine เป็นของฉันค่ะ ซุปที่อยู่ในถ้วยสีแดงเป็นของฉัน น้ำซุป ซุปอะไรที่มันเป็นน้ำมันจะนับไม่ได้ ฉะนั้นซุปก็นับไม่ได้ค่ะ The soup in red cup is mine นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อ อันนี้จะเป็นในรูปของประโยคคำถาม อ่ะ พอเป็นประโยคคำถามเสร็จเขาบอกว่า Can I have a cup of coffee? Can I have a cup of coffee? ฉันขอกาแฟสักถ้วยหนึ่งได้ไหม ถ้าเป็นกาแฟเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ coffee เนี่ยจะนับไม่ได้ แต่พอเราเอามาใส่ถ้วยเรานับได้ไหมว่า1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย นับได้ใช่ไหมคะ แล้วอันเนี้ยเขาขอแค่ a cup ค่ะ a แปลว่า1 ฉะนั้นเขาขอกาแฟ1ถ้วยแบบนี้ค่ะ Can I have a cup of coffee? อันนี้ก็คือตัวอย่างของ uncountable noun uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ มาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างเขาบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนคำนามที่นับไม่ได้ ให้เป็นคำนามนับได้ โดยการใส่ภาชนะให้ หรือแบ่งเป็นชิ้นอย่างชัดเจน อย่างเช่น หนูเขียนความหมายไปด้วยนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่า cup cup หมายถึงอะไร เดี๋ยวครูขยายให้ก่อน ตรงแรก cup หมายถึงถ้วย Cup คือถ้วย อันที่สองค่ะ glass glass ก็คือแก้วค่ะ อันที่สาม bottle bottle คือขวดค่ะ อันที่สี่ cone cone คืออะไร ใครได้บ้าง มี dictionary ใช่ไหม cone คือกรวยค่ะ cone หมายถึงกรวยนะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะคำต่อมา spoon ค่ะ spoon เราเอาไว้กินข้าวอะค่ะ spoon เอาไว้ตักข้าวค่ะ คืออะไร spoon ช้อนค่ะ อะไรที่เราจะต้องใช้ช้อนในการแบ่งมันมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน spoon ช้อน อันนี้ง่ายๆเลย คล้ายๆน้ำหนักหนูเลยค่ะ เนื้อหมูก็ต้องใช้ค่ะ คืออะไร กิโลค่ะ กิโลนะคะ อันนี้อันต่อมา slice และอันสุดท้ายอ่านว่า piece P I E C E piece ความหมายมันก็คือ ชิ้น หรือว่าแผ่น โอเค เด็กๆจดทันไหมคะให้เวลาจดแป๊บหนึ่งหรือว่าหนูถ้าจดไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอได้นะคะ หรือว่ามาดูทับอีกครั้งหนึ่งก็ได้ bottle bottle แปลว่าขวด โอเค อ่ะ มาดูกันสิว่าครูขาแล้วหนูจะใช้อันไหนยังไงดี อะไรที่ใช้ cup ได้บ้าง ตัวอย่างเขาบอกว่า a cup of coffee ค่ะ เราจะเติม of แล้วเติมจำนวนด้านหลังค่ะว่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เราจะเติมว่าอันนั้นอะเราเอาไว้ใส่อะไร อย่างเช่น ข้อนี้เราใส่ of แล้วตามด้วย coffee ก็คือกาแฟใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปริมาณจะอยู่ข้างหน้าค่ะ ปริมาณจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาใส่มาแค่อย่างเดียวหมดเลย ที่ครูวงกลม วงกลมจะเป็นอย่างเดียว a เพราะว่า a เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ A cup of coffee coffee คือกาแฟ ฉะนั้นแปลรวมกันจะแปลว่ากาแฟ 1 ถ้วย A glass of milk เจอ of อีกแล้ว of milk milk คืออะไร นม ก็แปลว่านม 1 แก้ว A bottle of water water คือน้ำค่ะ น้ำ 1 ขวด ใช่ค่ะ A cone of ice cream ice cream เคยได้ยินไหม น่าจะเคยได้ยินทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว ice cream ice cream 1 โคนนะคะ ไอศครีม 1 โคน อันต่อมา a spoon of salt salt คือเกลือค่ะ เกลือ 1 อะไร spoon เกลือ 1 ช้อนนะคะ อันต่อมาคำต่อมา กิโล ถ้ากิโลเดียวเราจะไม่มี s ต่อท้ายกิโลเดียวจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาเขียนเป็นเลขอะไรลูก เลข2ใช่ค่ะ มันมี2เราเคยเรียนไปแล้วหน้าเมื่อกี้ว่าคำนามถ้ามันเป็นพหูพจน์ต้องเติม s ต่อท้าย 2 kilos of sugar น้ำตาลเท่าไหร่ 2 กิโลค่ะ ใช่ เก่งมาก น้ำตาล 2 กิโล ไปต่อค่ะ A slice of bread ค่ะ A slice of bread slice แปลว่าชิ้น แปลว่าแผ่น อย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าแผ่น แผ่นที่แบบเวลาเขาหั่นเหมือน หนูนึกถึงหมูสไลด์ก็ได้ เขาจะเอาจากหมูชิ้นมาสไลด์ออกมาเป็นชิ้น เป็นชิ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ขนมปัง นึกถึงฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ที่เป็นแผงยาวๆ แล้วมันแบ่งออกมาเป็นชิ้น อันนั้นเขาเรียกว่า slice a slice of bread ค่ะ ขนมปัง 1 แผ่น โอเค ไปต่อค่ะ piece piece กับ slice จะเหมือนกัน A piece of cake a piece of cake เค้กตอนแรกเราเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมลูก แล้วเราก็ไปตัดแบ่งใช่ไหมคะ ตัดแบ่งออกมาเป็น1ชิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่า a piece of cake โอเคเนาะ พอจะเข้าใจหรือเปล่า เสร็จแล้วนี่ เขาก็จะเขียนบอกว่า ดูด้านข้างนะ ด้านข้างเขาก็จะมีในกรอบสีเหลืองๆ แต่ในของหนูน่าจะเป็นกรอบสีอะไร มันไม่มีกรอบใช่ไหมอ่ะ ดูในของคุณครูก็ได้ จะเป็น a cup of a glass of a bottle of a cone of a spoon of อย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูสิว่าไอ้พวกเนี้ยจะใช้กับอะไร นี่ a piece a slice of a piece of แปลว่าชิ้น แปลว่าอะไรเหมือนกัน ถ้วย คำนี้ คำนอกเหนือจากนั้น a bowl of ก็คือ1ถ้วย a plate of 1จาน a jar of 1เหยือก a bag of 1ถุง a bar of 1แท่ง a bar นี้ใช้กับช็อกโกแลตก็ได้ลูก ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีตารางตารางตารางเขาเรียกว่า a bar of chocolate โอเค อันนี้ก็คือเนื้อหาในเรื่องของ countable noun กับ uncountable noun ที่วันนี้คุณครูจะให้หนูเขียนลงในสมุด ถ้าหนูสรุปได้ให้หนูสรุป แต่ว่าครูว่าเนื้อหามันก็ไม่จำเป็นต้องสรุปตรงไหนแล้วเนาะ หนูก็สามารถเขียนลงในสมุดได้เลย เสร็จแล้วมาดูหน้าตรงนี้ค่ะ หน้าตรงนี้ให้เติมคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ เติมคำนามนับได้และนับไม่ได้ไป อย่างคำว่า rice ให้ตัวอย่างอยู่หนึ่งข้อนะ ตัวอย่างข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง rice คืออะไรคะ ข้าวค่ะ ข้าว เวลาเรากินข้าวเรานับได้ไหมคะว่ากินข้าวกี่เม็ด ใส่ถ้วยเข้าไป เรากินข้าวเรานับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากินกี่เม็ด ฉะนั้นถ้านับข้าวไม่ได้เราใส่ตัวอะไรไปลูก นับไม่ได้ นับไม่ได้ใส่ตัว U ข้อนี้ก็ใส่ตัว U อันนี้ทำลงในใบงานได้เลยค่ะ แต่ว่าสรุปให้ทำใส่ สรุปเนื้อหาให้ทำใส่สมุด โอเคเนาะ หน้านี้ก็จะทำแบบนี้ ส่วนอีกหน้าหนึ่งขีดเส้นใต้คำนามให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่1ดูตัวอย่างข้อที่1เนาะ ดูคำด้านหลังก่อนลูก ดูคำด้านหลัง ด้านหลัง pizza pizza ก็คือพีซอะไร พิซซ่าใช่ไหมคะ พิซซ่าหนูจะใช้คำว่า a slice หรือ bowl ดีคะ slice แปลว่าชิ้น bowl แปลว่าถ้วยลูก พอหนูได้คำตอบแล้วหนูก็ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้มันซิว่าจะตอบว่าอะไรดี อย่างครูบีตอบว่า a slice ค่ะ เพราะว่าอะไร พิซซ่าเราคงไม่ได้มาเป็นถ้วยเนาะ พิซซ่าเราต้องมาเป็นชิ้น โอเค ก็สำหรับเนื้อหาป.5 ป.6 คุณครูก็มีเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ส่งวันไหนดี วันพุธทันไหมคะ ส่งวันพุธให้นักเรียนถ่ายรูปลงทางไลน์ก็ได้ค่ะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูบีก็ได้เนาะ แล้วครูบีก็จะได้เช็คให้ ถ่ายรูปทั้งในสมุดและก็ในใบงานที่หนูทำมา สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ อย่าลืมทำงานส่งครูบีกันด้วยนะคะ บาย